วันนี้นะคะก็เป็นเหมือนวันแรกนะคะ ก็จะแบบว่าให้แบบมีเนื้อหาแบบง่ายๆเลยค่ะ วันนี้หัวข้อแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือ ice breaking นะคะ ice breaking อยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าเวลาที่คุณครูจะต้องเจอนักเรียนเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องแบบว่าทำยังไงในการที่จะแบบทักทายนักเรียนครั้งแรก แล้วเรามีทริคอะไรที่จะรู้สึกว่าเราจะสามารถ connect นักเรียนได้ เพราะตอนแรกที่เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักนักเรียนเนี่ย บางทีมันจะมีเหมือนกำแพงบางอย่างที่กั้นเราไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนมากที่โค้ชจะถามก็เป็นเหมือนถามกับคนในประเทศเราเลยค่ะ แบบว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้กินข้าวอะไรทำอะไรอะไรประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีถามเพื่อนๆในชั้นเรียนด้วยว่าปกติเจอนักเรียนครั้งแรกต้องการที่จะ connect กับเขาทำยังไงบ้างเนาะก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือส่วนมากจะถามก็แน่นอนแบบว่า how are you doing นะคะ how are you doing how are you doing have you had dinner yet yeah have you had dinner yet